เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ14สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกม 2025 ครับบอกได้เลยงานนี้มีสะเทือนครับ
เป็นไงบ้างคะ
เพราะว่าขนาดเวียดนามยังตะลึงหลังได้เห็นรายชื่อชุดดังกล่าวเกิดอะไรขึ้นครับมาติดตามกันครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่กำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวเพื่อจะลุยศึกซีเกม 2025 ก็ได้มีการประกาศ 14 สาวไทยที่จะลงไล่ล่าแชมป์เหรียญทองในประเทศไทยครั้งนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูรายชื่อกันเลยครับคุณผู้ชมว่า 14 สาวไทยมีใครกันบ้างนะครับเริ่มที่ตำแหน่งเซตเตอร์กันก่อนเลยครับนำทีมโดยชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับจากสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีในลีกสหรัฐอเมริกาปัจจุบันอายุ 32 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรขณะที่นุกนิกณัฐธนิชาใจแสนปัจจุบันอายุ 26 ปีส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับครั้งนี้เรียกเซตเตอร์มา 2 คนนะ ขยับมาดูในตำแหน่งสุดฮือฮาครับนั่นก็คือบีหลังครับคราวนี้เรียกบีหลังอาชีพเข้ามาคนเดียวนะแต่ถือว่าเอาอยู่ก็คือบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์จากสโมสรนองซี่ในลีกฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ 26 ปีครับส่วนสูง 180 เซนติเมตรขยับมาที่ในตำแหน่ง middle block กันบ้างครับไล่เลียงตั้งแต่ทัดดาว นึกแจ้งจากสโมสร PFU Blue Cash ใน SV ลีกหญิงของญี่ปุ่นปัจจุบันอายุ 31 ปีส่วนสูง 186 เซนติเมตรต่อกันที่หัตถยา บำรุงสุขครับจากสโมสรฮิซามิสึสปริง ปัจจุบันอายุ 31 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตร ขยับมาที่น้องไก่วิมลรัตนพันธ์ครับจากสโมสรอารามาเระยามางาตะนะครับใน SV League หญิงของญี่ปุ่นเหมือนกัน อายุ 23 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรและกัญญารัตน์ขุนเมืองครับจากสโมสรสุพีมทิพย์ชลบุรีอีเทคณปัจจุบันอายุ 22 ปีส่วนสูง 185 เซนติเมตร ขณะที่หัวเสาครับรวบรวมมาเต็มอัตราศึกเลยครับไล่เลียงตั้งแต่กัปตันทีมชัชชุอร โมกศรีจากสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิ ในลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ 25 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรตามมาด้วยเพียวอัจฉราพรคงยศจากสโมสรอารามาเระยามากาตะในลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ 29 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรต่อกันที่ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรจากสโมสรเดนิสลี่ในลีกรองของตุรกี ปัจจุบันอายุ 27 ปีส่วนสูง 178 เซนติเมตร ขณะที่ทางด้านของกติกาแก้วพินครับ ปัจจุบันอายุ 30 ปีส่วนสูง 171 เซนติเมตร และน้องเฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศครับ จากสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค ปัจจุบันอายุ 19 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าในตำแหน่งหัวเสานี่ถือว่าจัดหนัก มากๆเลยทีเดียวนะครับ มาปิดท้ายที่ตำแหน่งลิเบโรกันหน่อยนะครับ ก็เปิดตัว ด้วยตำแหน่งตัวเก๋าอย่างปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ จากสโมสร LOVB Atlanta นะครับ ในลีกของสหรัฐอเมริกาครับ ปัจจุบันอายุ 35 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร และคนสุดท้ายครับ คือกัญญารัตน์คำวงครับ ดาวรุ่งอนาคตไกล อายุ 19 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร 14 รายชื่อดังกล่าวเนี่ยเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่ากลายเป็นรายชื่อสุดฮือฮาเลยนะครับ เพราะว่า ในบรรดาทีมคู่ต่อสู้นะครับในการแข่งขันซีเกมก็พยายามรออยู่ว่าเอ๊ะไทยจะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยพอมีการลงระบบก็มีการรายงานข่าวไปทั่วทั้งอาเซียนเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ทางด้านของเวียดนามเนี่ยขึ้นเฮดเลยว่าเจ้าภาพประเทศไทยประกาศ 14 รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงมาแล้ว โดยครั้งนี้สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือการมีตำแหน่งบีหลังเพียงคนเดียวก็คือควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ซึ่งแน่นอนนะครับคอมเมนต์เนี่ยเรียกได้ว่าระอุเลยทีเดียวนะ เวียดนามเนี่ยหวังสุดๆที่จะกระชากเหรียญทองให้ได้นะครับ แต่ว่า คอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามเองพอได้เห็นรายชื่อแบบนี้แล้วเนี่ยก็มีการ พูดถึงประเด็นเรื่องของความยืดหยุ่นของนักกีฬาไทยนะครับคอมเมนต์แรกว่าทีมไทยเนี่ยหัวเสาก็ตีได้บีหลังก็ตีได้ส่วนบีหลังเนี่ย ได้หมดเลยนะถือว่ายืดหยุ่นได้ดีเลยนะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าแค่บีหลังคนเดียวควีนบีมเนี่ย ก็ทำเอาใจหายไม่ทั่วท้องแล้วนะครับหรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าพิมพิชยาเนี่ย ยืนคนเดียวในตำแหน่งบีหลังก็สามารถที่จะคว้าแชมป์เหรียญทองได้แบบสบายๆนะครับหรือประเด็น เรื่องของศศิภาพรนะครับที่โอเวียดนามรู้จักอยู่แล้วนะออมสินนี่ ก็มีการถามมาเยอะว่าโหศศิภาพรนี่สุดยอดเลยทีเดียวนะยังคงเป็นขุมกำลังหลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับแล้วก็พูดถึงการขาดหายไปของโมเมธนัชชาสุขสดนะครับเวียดนามบอกว่าถ้าธนัชชาอยู่เนี่ยถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะ แต่ก็ยังมี ประเด็นที่นะครับทางฝั่งของเวียดนามเองเนี่ยนะครับก็ มีการนำทีมเวียดนามน่ะมาเปรียบแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าเวียดนามไม่มีตู้เย็นเนี่ยนะครับความแข็งแกร่งแล้วก็ความอันตรายมันก็ลดน้อยไปเยอะ แล้วผมเองเนี่ยก็เข้าไปส่อง ดู14รายชื่อของสาวเวียดนามแล้วเนี่ย ก็แน่นอนนะครับหัวเสาก็นำทัพโดยโฟทีเจิงทิทันทวีนะครับแล้วก็ยังมีวีที่เหนือเกียรติรวมไปถึงเหงียนที่อูเย็นแล้วก็บุยที่แอนทาวนะครับขณะที่บีหลังนะครับก็มีดังที่กำทันแล้วก็ วางที่เกวียงจินนะอันนี้คนไทยรู้จักคุ้นเคยนะเคยมาเล่นในประเทศไทยส่วนบอลเร็วเนี่ยก็มีเจิงที่บิกทวีนะครับที่เพิ่งจะไปเปิดตัวกับสโมสรโอกายาม่าซีเก้าในลีกญี่ปุ่นมีเหงียนทิ จินนะครับมีเลทันทวีแล้วก็หลิวทิเหวนะครับส่วนเซตเตอร์นะครับคนคุ้นเคยครับด่วนทิเลิมอวนแล้วก็วอทิกิมทัวนะลิเบโลก็มีเหงียนกันดังแล้วก็เลทิเอียนนั่นเอง สำหรับผมนะเวียดนามก็เป็นทีมเต็งเหมือนกันแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับไทยแล้วก็ยังยากอยู่นะครับเพราะว่าเขามีนักกีฬา ที่ไปเล่นต่างประเทศในญี่ปุ่น2คนเท่านั้นอ่ะขณะที่ไทยรวมดาวนะครับในลีกยุโรปฝรั่งเศสตุรกีก็มา ลีกอเมริกาก็มาครบ ลีกญี่ปุ่นก็มากันเกือบครบขาดยูฟ่าส่วนลีกเกาหลีเนี่ยไม่มีเพราะว่าโมเมเองก็ มีต้นสังกัดพูดคุยขอตัวไปแต่ที่น่าสนใจแล้วก็ จะมองข้ามไม่ได้นะผมว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่บอกได้เลยว่าดูดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ครับคุณผู้ชมพอผมไปส่องรายชื่อพวกเธอก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซตเตอร์ตัวเก่งอย่างเจียเดกุสมานอย่างเงี้ยนะครับหรือบอลเร็ว นะครับร่างโยงอย่างเดลพาโลมาต้าอย่างเงี้ยนะครับ หรือบีหลังนะครับอย่างทางโซโลมอนก็มาเหมือนกันนะครับครั้งนี้นี่พูดได้เลยว่าฟิลิปปินส์ก็ถือว่าเป็นม้ามืดอีกหนึ่งทีมเช่นเดียวกับอินโดนีเซียนะครับก็มีเมกาวตีเหมือนกัน มองจากภาพรวมนะปัจจุบันนะครับต้องบอกว่า14รายชื่อนี้ผมว่าหลายคนถูกอกถูกใจแหละสำหรับสาวไทยของเรา แล้วก็มาดูแบบยาวๆครับว่าจะสามารถทำภารกิจนะครับได้ ตรงตามเป้าหมายก็คือการป้องกันแชมป์เหรียญทองได้อีกหรือไม่นะครับแล้วก็ ย้ำโปรแกรมกันอีกรอบนะสำหรับ วอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2025 เนี่ยรอบแรกแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ ไทยเนี่ยอยู่ร่วมสาย A กับฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ขณะที่สาย B ก็มีเวียดนามอินโดเมียนมาแล้วก็มาเลเซีย โดยการแข่งขันรอบแรกเนี่ยแบ่งเป็น2สายนะซึ่งเกมแรกของไทยเนี่ยจะประเดิมในวันที่10ธันวาคมเจอกับสิงคโปร์ในเวลา 17:30 น.ต่อจากนั้นครับ11ธันวาคมเนี่ยไทยจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์เวลา 17:30 น.นะครับแล้วก็สาวไทยของเราเนี่ยก็จะไปรอเล่นรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าเข้ารอบก็ในวันที่14ก่อนที่จะเข้าชิงชนะเลิศต่อไปนั่นเองนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ผมขออนุญาตฝากบทสัมภาษณ์ของบรรดานักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่ขณะนี้กำลังเตรียมตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเลยก็นำทีมโดย บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ
เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ ค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่ามันก็คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ก็ถือว่ามีบรรยากาศในการซ้อมที่ดี ก็รู้สึกตกใจค่ะที่แบบว่า เอ้ยมันมาถึงคิวเราเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้รับหน้าที่นี้แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
นี้ได้ซ้อมร่วมกันแล้วระบบ
ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เหมือนซ้อมด้วยกันมาตลอดเลย คือ feel รู้สึกแบบนั้นเลย แล้วก็ อย่างที่บอกไปค่ะว่าบรรยากาศในการซ้อมของทีมเนี่ยดีขึ้นแบบมากๆเลยค่ะ ก็ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เชิญชวน
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ มาร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ทั้งวอลเลย์บอลชายหญิงเลยนะคะ แล้วก็กีฬาอื่นๆของประเทศไทยนะคะ ให้คว้าเหรียญทองในซีเกมในบ้านเราครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้
ครับได้เห็นนักกีฬาทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็ที่สำคัญทุกคนสุขภาพดี สุขภาพร่างกายดีสุขภาพจิตดีนะครับแล้วก็ทีมเราก็มีขวัญและกำลังใจดีนะครับ ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อวานนี้เราก็ประชุมกันทุกคนก็ดีใจนะน้องๆก็รอพี่ๆกลับมานะพี่ๆก็คิดถึงน้องๆก็คิดถึง ครอบครัวคิดถึงประเทศไทยทุกคนได้กลับมาก็มีความสุขและก็ดีใจกันนะครับแล้วก็วันนี้เราฝึกซ้อมเป็นมื้อที่2เมื่อวานเราซ้อมแต่ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกันวันนี้เป็นเรื่องของระบบทีมเทคนิคก็ถือว่าดีมากนะครับได้ปรับตัวในการ จูนเทคนิคต่างๆเข้าหากันก็เป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับสำหรับความร่วมมือในการฝึกซ้อม แม้ว่าบางคนก็จะอ่อนเพลียจากการเดินทางนะครับก็จากพวกยุโรปเนี่ยเดินทางมา10กว่าชั่วโมงก็เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ยังมีอาการเจ็ตแลกอยู่ก็คือหลงเวลาอยู่ก็พยายามให้เขาวันนี้ก็คงจะต้องไม่ต้องนอนกันนะครับแล้วก็แต่ว่าเราซ้อมแค่มื้อเดียววันนี้นะครับแล้วก็คงให้พักผ่อน เราก็พยายามจะดูเรื่องของคุณภาพ อยู่3ด้านของนักกีฬาตอนนี้ก็คือคุณภาพในเรื่องของการนอนต้องนอนให้เพียงพอนะครับในช่วงกลางคืนต้องหลับให้ดีนะครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพด้วยการนอนนะครับแล้วก็คุณภาพในการกินอาหารเราก็ต้องดูแลเรื่องการกินให้ดีนะทุกคนควรจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันและการฝึกซ้อมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพการพักผ่อน นะก็อยากให้ทุกคนได้มีการพักผ่อนที่ดีอันนี้ก็จะส่งผลให้ คุณภาพในการฝึกซ้อมคุณภาพพัฒนาเทคนิคต่างๆดีขึ้นเช่นร่างกายนะครับเราจำเป็นต้องใช้ร่างกายที่ดีนะจิตใจเราต้อง สร้าง confidence สร้างความเชื่อมั่นทุกคนก็พยายามนะครับวันนี้ทีม request ไปในเรื่องของการฝึกซ้อม ต้องการให้แต่ละตำแหน่งเนี่ย ทำคุณภาพในการ เล่นแต่ละตำแหน่งของตัวเองให้ดีซึ่งทุกคนก็พยายามทำได้ดีนะครับ มันก็จะส่งผลให้ นักกีฬาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในทั้งตัวเองด้วยทั้งระบบทีมด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพทางด้านแท็กติกเดี๋ยวว่ากันนะเราจะต้องเตรียมตัววางแผนสำหรับการแข่งขันกับคู่แข่งขันของเราซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็วางแผนแข่งกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แล้วเดี๋ยวคงจะรวมตัวกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ ต้องการให้นักกีฬาเนี่ยมีการผ่อนคลายและพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะซ้อมตามระบบของเราครับ
งั้นเอากับเกมแรกก็ได้ครับผมเกมแรกที่จะเจอสิงคโปร์ครับ
ก็เอาก่อนที่จะเจอเกมแรก เราก็ขอ เรียนแฟนๆทุกท่านให้ทราบก่อนว่าตอนนี้นักกีฬาของเราอยู่ในแคมป์มา 20 คนค่อนข้างจะครบแล้วเราจะตัดสินใจที่จะเลือก 14 คนเนี่ย นะในวันอาทิตย์นะเต็มที่สุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าใน 20 คนเนี่ยก็ทุกคนก็พยายามที่จะมุ่งมั่นตั้งใจอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้ ทีมเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เรื่องแรกก่อนนะครับก็จะต้องสัปดาห์นี้ครับจะต้องดูกันว่าใครมีความพร้อมและก็สมบูรณ์ที่สุดสำหรับ 14 คนที่จะใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับส่วนเกมที่จะเล่นกับสิงคโปร์เดี๋ยวขอ management อีกทีหนึ่งเรายังมีเวลาประมาณ 7-8 วันนะครับขอเวลาสักหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคนเรามีเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ท่านนายกสมาคมคณะกรรมการบริหารแล้วก็นักกีฬาสตาฟโค้ชทุกคนเรามีเป้าหมายเหมือนกันนะครับเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายนี้นะครับก็ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนักกีฬาทีมสตาฟโค้ชทุกคนรวมทั้งต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกและคณะกรรมการบริหารนะครับที่ได้สนับสนุนการเก็บตัวฝึกซ้อมของเราด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ครับก็ยังเป็นอยู่ครับก็ในช่วงระยะเวลา 20 ปีเขาก็ได้พัฒนา ศักยภาพขีดความสามารถก็ต้องชื่นชมนะครับ ทุกทีมในอาเซียนนะทีมเวียดนามก็ดีทีมฟิลิปปินส์ก็ดีทีมอินโดนีเซียก็ดีเขาพยายามที่จะพัฒนาขีดความสามารถและก็ศักยภาพของทีมชาติของ ทีมแต่ละประเทศเนี่ยดีขึ้นที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมเรานะครับเราก็คงไม่หยุดนิ่งแค่นี้เราคงจะต้องเตรียมตัวที่จะพัฒนา คนของเราทั้งผู้เล่นชุดปัจจุบันแล้วก็นักกีฬาหน้าใหม่เข้ามา ทดแทนพี่ๆนะครับผอ.บุ๋มบิ๋มก็ เป็นคนที่มีคุณสมบัติเราเลือกคุณสมบัติก่อนนะครับในสำหรับซีเกมในครั้งนี้เนี่ยครับ บุ๋มบิ๋มก็ ทีมสตาฟโค้ชทุกคนก็ได้เสนอชื่อมาว่าใครควรที่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้คุณสมบัติของกัปตันทีมทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่ในเรื่องของความเป็นผู้นำมีประสบการณ์มีขีดความสามารถที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างนักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆได้ดี ทำงานร่วมกับทีมสตาฟโค้ชได้ดีแล้วก็ เป็นคนที่จะดึงสปิริตของทีมแล้วก็ทีมสปิริตได้ดีแล้วก็นำพาทุกคนเนี่ย จะไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายนะครับทุกคนก็เลือก บุ๋มบิ๋มชัชชุอรก็เป็นเวลาที่ดีที่เหมาะสมที่จะรับช่วงต่อจากพี่เพียวเมื่อวานก็ส่งมอบงานส่งมอบหน้าที่กันก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นมิติที่ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์กัปตันคนใหม่ของเราด้วยพร้อมกับทีมของเราด้วยนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปคอนเทนต์ตัวหน้า สวัสดีครับ